มือเฮาก็บ่บาด ตอกนี่บาดแล้วมือ เจ็บมือเลย อันนี้มันธรรมชาติ
ใส่เฟืองมัดเอา บ่ได้ไปอันตัดกอไผ่เหลาตอกเนาะ
เออ บ่ได้ฆ่าไม้ เขตจังหวัดอุดรบ่เคยได้ฆ่าไม้อ่อนเฮาเด้ จำบ่นำเอาไว้โดนจ้อย ปลวกบ่กัดมัน ตอกนี่มันกัดซะ
ปานนั้นยังเหี่ยเป็นกองเป็นกองอยู่ข้าว หรือบ่ มันคือหล่นแนวนี้
หมานี่ป่า
โอ้
นี่หมาตะคุยมานี่ แต่ธรรมดามันบ่เหี่ยเด้
เพราะว่ามื้อวานนี่ข้อยก็เก็บมา เอามาปาไว้อยู่ในอันนี้อยู่หลาย
หมา
ข้อยนึกว่า เอ้า นกบ่วะ
ว่าก็ไปมัดซุ่มแก่มานี่ นี่ข้าวน้อยๆ นี่ ทำนั่นล่ะ ข้าวหน้าแม่ชีมันเด้ บ่ได้เฮ็ดหลายเด้
บ่ได้คั่ว บ่ได้ดูแลมัน
เขาใส่ปุ๋ย
บ่ได้ดูแลมัน บ่ได้เบิ่งน้ำเบิ่งในมัน บ่ได้ใส่นั่นใส่นี่ บ่ได้เอาปุ๋ยไปใส่
มันเป็น ดีอยู่เด้ เขาเหี่ย